สวัสดีครับผมบ่าวอีสานครับ ครับบ่าวอีสานครับผม พอสวัสดีครับพอ
ครับผม
สวัสดีครับผม อันนี้พออันนี้เป็นสวนเกษตรเนาะพ่อเนาะไม่เชิงว่าเชิงแบบ
ครับ
ผสมผสานเนาะครับเนาะ
ครับ มีกล้วยหอมทองมี
อ๋อ
ไผ่ก็หลายพันธุ์
ครับผมอันนี้ไผ่พันธุ์ใดนี่ครับ
มี มาจูคิมซุง
อ๋อ
หวานปักกิ่ง
หวานปักกิ่ง
ครับหวานปักกิ่งเป็นพันธุ์ใหม่
อ๋อหวานปักกิ่งพันธุ์ใหม่เป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ
ครับ มันเขาเอามาจากประเทศจีนแล้วมาผสม
อ๋อ
กับไม้ไผ่หวานบ้านเฮามันจะออกมาจังซี่
โอ้ ขี้ตะลุยหลายครับ
ครับ
โอ้ย
เอาปุ๋ยคอกมาใส่
ปุ๋ยโคกใส่
มันจะ
นี่บ่ครับพันธุ์นี่บ่
ครับเนี่ยหวานปักกิ่ง
หวานปักกิ่ง
ครับ เป็นพันธุ์ที่ที่สุดเขาบอกว่ามันออกนาแรงได้
ออกหน้าแรงได้นั่นนี่
ครับ
คล้ายๆกันกับไผ่กิมซุงบ่
คล้ายๆกับมาจูกับ กิมซุงครับ
อ๋อนี่บ่ครับ
ที่มันออกได้
ไผ่
ตัวนั้นมันเป็น กิมซุง
กิมซุงเนาะ
ครับ แต่ตัวนี้หวานปักกิ่งตัวนี้ก็หวานปักกิ่ง
หวานปักกิ่ง
ครับ
ใส่หน่อใหญ่เขาใหญ่ปานใดใหญ่อีหลี
นี่แล้วมันก็มันสูงหมดแล้วมันก็บ่มีหน่อใหญ่แล้วครับ
อ๋อครับผม
ครับ
อันนี้ปลูกมาจักปีแล้วนี่ปลูกนี่
ผมปีเศษๆครับ
ปีกว่านี่นะ
ครับบ่ทันถึง2 ปี
พื้นที่จักไร่เนาะนี่พื้นที่เกษตรนี่
4 ไร่เศษครับ
โอ้4 ไร่เศษแล้วบ่
ครับมันมีบ้านปลูกบ้านนำ
อ๋อรวมกับบ้านนำ
ครับ
โอ้
ตัวนั้นเป็นทางนั้นเป็นกล้วยหอมทอง
อ๋อ
ครับเดี๋ยวท่านย่างมา
พาย่างเบิ่งนี่เด้อครับเด้อ
ครับ
พอก็เป็นอิหยังครับเป็น
ประธานสภาอบตครับ
ประธาน สภาอบตอยู่ตำบลธาตุเนาะ
ครับ
สุดยอดแฮงเนาะ สุดยอดเลยครับโอ้
ครับ
หายากเด้ไผ่แนวนี้ มีบ่เขาบ่ค่อยได้ปลูกกันเนาะเขาบ่ค่อยรู้เนาะ
มีผมเป็นคนแรกที่เอามาปลูก
อ๋อ
ในตำบลธาตุ
เขาบ่ทันได้นิยมตัวนี้เนาะเขาตัวนี้เขาก็
ครับ
ไผ่ตรงไปก่อนเนาะ
ครับ
ไผ่ตรงไผ่หยังไปก่อน นี่เด้ครับผม
นี่หวานปักกิ่งครับ
หวานปักกิ่ง
ครับ
อันนี้ผมขอภาพนิ่งจักภาพได้บ่ครับนี่
ได้ครับ
ผมขอภาพนิ่ง
ครับ
เพราะว่างามแฮงต้นนี้ นะครับผม พอเดี๋ยวพอยืดจับต้นไผ่เนาะพอขอภาพนิ่งเด้อ
ครับ
ครับพอ ครับ หวานปักกิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม โอ้หวานปักกิ่งนี่ อันนี้ได้พอขายนะบ่ครับหรือจั่งใดนี่
ผมสับหนอขายนำแต่เดี๋ยวนี้มันชะงักการออก
อืม
หนอ
ครับ
ผมก็จะเอาหนอไว้ แทนทดแทนแล้วก็จะตัด ตัวเก่าออก
ตัดแต่งบ่ครับ
ครับตัดแต่งใหม่
โอ้ เบิ่งที่แล้วเนาะพ่อเนาะ บ่แม่นน้อยๆแล้วเนาะ
ครับหลาย
อันนี้ปลูกหญ้าอิหยังนี่
วาง ตัวนี้แต่ก่อนผมปลูกงัวครับ
อ๋อเลี้ยงงัวบ่
ครับ ตัวนี้
อ๋อ
หญ้ากินนี่
หญ้ากินนี่
ครับ ครับ
ทางผีดิ
ตัวนี้ผมเฮ็ด ร้าน บวบกับแฟง
อ๋อ
ผสมกัน
ไอ้แฟงใหญ่บ่ครับแฟงตลาดเฮานี่นะ
ครับ
อ๋อนี่บ่
ครับ
อันนี้ก็ระบบแทงน้ำแม่นบ่พ่อนี่
แทงน้ำครับ
โอ้ใส่โอ่งแบบนี้นะ
ดูดขึ้นใส่โอ่งแล้วก็
ใส่โอ่งแดงเฮานี่นะ
มี ครับ
ผมกำลังเห็นครับพ่อ
ดูดขึ้นใส่โอ่งแล้วก็มีปั๊มน้อยๆดูดออกแล้วก็มี
อืม
แอร์แหวะ
อ๋อไอ้เว้
นั่น
อ๋อแบบนั้นบ่ครับ
ครับ
เบิ่งจักหน่อยนะ
มันสิ ซอยด้านน้ำ
อันนี้บาดาลบ่นี่
ครับ
ใส่ซัมเมอร์เครื่องซัมเมอร์บ่
ครับ
ซัมเมอร์นี่แพงปานใดนี่เจาะนี่นะ ลงทุนหลายบ่
ซัมเมอร์ก็ นี่เวลาตัวนี้มันสิสูบน้ำขึ้น
อ๋อตัวนั้นบ่
เป็นครับ
อ๋อสูบแล้วขึ้นได้บ่ อ๋อใส่ตัวนั้นบ่ครับเปิดน้ำบาดาล
ครับ
อ๋อเบิดหลายปานใดนี่บัดนี้ลงทุนนี่เฮ็ดนี่
ตัวนี้
บาดาลนี่
4-5,000 บาทนึง
เฉพาะเจาะนี่นะเจาะบาดาลนี่บ่
ซัมเมอร์นะครับ
อ๋อซัมเมอร์นี่บ่
ครับแต่เจาะเนี่ย 4,500มันก็หมื่นประมาณ
โอ้รวมกับ ประมาณหมื่น
บ่เกิน20,000ถึงหมดทุกอย่าง เทิงท่อ PVC เทิงหยัง ครับ
น้ำยังครับ
น้ำดี
น้ำดี
ครับแล้วก็กินแซ่บ
อ๋อน้ำกินแซ่บนะบ่กิน
เดี๋ยว จะกินเบิ่งก็ได้
อ๋อนี่บ่โอ่งเพิ่น
ครับ
อ๋อบ่ได้อ๋ออนุรักษ์แบบดั้งเดิมเนาะ
ผม ลูกชายให้ซื้อแท่งผมว่าซื้อไปหยังโอ่งบ่อึดบ่อยาก
อ๋อใส่โอ่ง <laughs> บ่อยากให้มันแตกติ
ครับ มัน บ่แตกนี่หรอ
ใส่มาโดนยังนี่
โอ้ใส่มาตั้งแต่เริ่มเฮ็ดพุ่นดอก
นี่บ่
แล้วโอ่งก็โอ่งเก่าแล้วนี่
มาพอมาเท่านี้นะ
ครับ
บ่ได้ฮู้แล้วเนาะพอได้ฮู้แล้วก็เรื่องการเฮ็ดนี่เรื่องทุนนะครับบ่แม่นน้อยๆเนาะ
ครับ
ถ้าสิเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดนี่ลงทุนบ่แม่นน้อยๆเนาะ แต่ละอย่างอะนะ
ตัวนี้ก็กระชาย
อันนี้กระชาย
เอาลองปลูก
กระชายพันธุ์ใดกระชายแบบไอ้
กระชายพันธุ์พื้นบ้านครับ
บ่
ปลูกทิ้งไว้
ที่เขาเฮ็ดไอ้ขนมจีนเฮ็ดหยังนี่
ครับ
ปลูกหลายกันตอนนี้ขยายออกไปเรื่อยๆ
แค่นี้แหละแล้วก็มีเลาะๆหัวไปพุ่นทางพุ่นมีปลูก
อ๋อครับผม
ผมคือปลูกผสมผสานนี่ก็คือชะอมนี่ก็ปลูกเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ผลแล้วนี่ชะอมนี่
อ๋อ
หากไผ่มากิน
หาไผกิน
แต่ผมปลูกตั้งแต่พร้อมกับไผ่นี่แต่ก่อนตัดขาย
นี่ ครับ มาเบิ่งสิล่ะพอ เบิ่งแต่อุดมสมบูรณ์บ่อุดมสมบูรณ์เบิ่งแต่นี่ติครับเนี่ยโอ้ยนี่
ครับ ครับ ดินมีแต่ใส่เดือน
ใส่เดือนเท่านั้นเลยใส่เดือนใหญ่เด้นี่
ครับ
เบิ่งสิล่ะพอโอ้ย
พอ บ่ได้ใช้เคมี
สุดยอดแฮงเลยครับไผ่อินทรีย์แหม
ครับ
แต่พอออกไม่ผิดได้บ่ครับ
ไปย่างไปนั่นเดี๋ยวจะไปเบิ่งกล้วย
พอเฮ็ดเวลาออกจังได๋นี่ออกแถวใดเขาออกจังได๋
มันก็ออกเลาะหัวออก
ไปออกทางกลางติ
แต่มันบอกบ่ถูกมันออกทั่วทีปนั่นนะมันก็ออกมาจากซั่น
ออกทั่วทีปนะ
ครับ
ได้แกงเรือที่เนาะ
ครับได้แกงเลื่อยอยู่มื้อนี้ก็แกงกินแกงเห็ดอยู่
โอ้คิดแต่แกงเห็ดเนาะสุดยอดเลยเนาะครับเนาะโอ้
ครับ
พี่แต่คนอยากกินเนาะ
ตัวนี้ มาจู
มาจู้ไผมาจู้
ครับ ตัวนี้ก็หวานปักกิ่งอยู่
หวานปักกิ่ง
ครับ นี่มาจู
อันนี้บันไดนี่ไว้แต่งกิ่งบ่นี่
ครับผม เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งผมต้อนไว้จะขาย
อ๋อครับผม
ครับ
อันนี้เอาไว้เฮ็ดจังได๋นี่
เขาก็มาซื้อเรื่อยอยู่ ตัวนี้มันอยู่ในนี่มันหักลงมากก็เลยตัดนี่ไม้ไผ่ลำนี่
รสชาติเขานี่ของหวานปักกิ่งนี่คือกันกับไผ่กิมชูบ่ เนาะเขาเฮ็ดอาหาร
คันหวานปักกิ่งนี่มันสิแซ่บกว่า
แม่นบ่ครับ
แต่มาจู้ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
กิมซุ่งสิแซ่บอีกแบบหนึ่งแต่ตัวนี้มันอ่อนมันนิ่ม
อ๋อ
นี่
ไอ้ไผ่ที่ว่านี่นะ
ครับนี่ มาจู ผมสิปลูก4 คูณ 4แต่ตัวนั้น6 คูณ 6ตัวนี้
บ่ได้อ๋อครับผมอันนี้6คูณ6เนาะ
ครับ
อ๋อ 4คูณ 4
ตัวนี้ 4 คูณ 4ตัวนั้น 6 คูณ 6 ที่เฮาเบิ่งมานี่
4 อ๋อครับผม อ๋อ
วันนี้ผมก็ปลูกกล้วยในร่องน้ำ
บ่อยากให้มันตายติบ่ย้านท่วมติ
บ่มันสิเป็นทางผ่านซื่อๆครับ
หือ ไสครับเบิ่งแหน่ ไสนี่บ่ครับอ๋อนี่ทางผ่านนี่บ่
ครับน้ำไหลลงมาจากลงก็ลงนี่แหละครับพูดแล้วไปออกไปลง
อ๋อนี่บ่
ครับ
กล้วยอิหยังนี่
กล้วยน้ำว้าครับ
กล้วยน้ำว้าบ่เป็นหยังดอกเนาะครับเนาะ
ผม มันเป็นโรคผมเลย เปลี่ยนเอากล้วยหอมทองมาลงใหม่
อืม
นี่กล้วยหอมทองปลูกสลับไว้
เขาส่วนมากเขาจะมีปัญหาเรื่องภายใต้
ครับ
แม่น
นั่นก็เป็นภายใต้แหละก็สิได้เอา ไอ้กล้วยหอมทองมาลง
ครับ โอ้มื้อนี้มาอยู่ฮอดค่ำเลยเนาะ <chuckles>
ผมมาอยู่มานอนอยู่นี่เลยบ้านก็อยู่นี่
โอ้ผมอะนะ
นี่ห้องน้ำโอ้เป็น
อ๋อ <chuckles> มาอยู่มาเล่นนำหยัง
ตัวนี้ห้องน้ำนี่เพื่อก็มาถ่ายรูปไผมาเบิ่งมาถ่ายรูปหมด
แม่นอยู่โอ้ผมก็ต้องถ่ายแล้วซั่น
ครับ
ไสเป็นจั่งใดห้องน้ำนี่
เดี๋ยวเบิ่งกล้วยหอมก่อนจะถ่ายก็ได้ครับนี่
เบิ่งกล้วยหอมกันก็ได้มาค่อยไปถ่ายก็ได้
ตัวนี้กล้วยน้ำว้าเอามาพันเอามาจากนครปฐม
กล้วยน้ำว้า โอ้ยมีอยู่บ่พันธุ์นครปฐม
ครับ หลานเคยเอามาให้
น้ำว้าแบบใดคือเป็นแบบแนวนี้
มันส่งคือสิบ่ตายง่าย
ทรงคือกล้วยหอมเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าหวีเขาออกแบบ บ้านเราเลย
ครับ
นี่ครับลูกมันแหม
ครับ
อ๋อ ให้พอขอยืนจักภาพนิ่งจักภาพเบิ่งน่ะกล้วยหอมนี่ คู่กับกล้วยหอมนี่พ่อเอ้ยนี่พ่อ
ตัวนี้กล้วยน้ำว้า
นี่พ่อผมยืนข้างในนี่ นี่ขอจักภาพหนึ่งเบิ่งน่ะ
ครับ
ของามนะพ่อเนาะ
ครับ
พอได้จังหน่อยเด้อ ครับพ่ออุ้ย หมดกะหลายแล้วพ่อยุ่งไหม
ยุ่งหลาย
สวรรค์ยุ่งนี่นะพ่อเนาะ
ครับจากนี้ไปมีแต่กล้วยหอมทองหมด
กล้วยหอมทองหมดเลยอู้
มันมีกล้วยน้ำว้าซับอยู่บ่กี่ต้น
ครับ ได้ลงทุเรียนนะบ่นี่ครับนี่
ลงทุเรียนผมเอามาปลูกสองเทื่อผมปลูกว่าเป็น
มันได้บ่
มันตาย ผมไปขุดหลุมใส่ปุ๋ยบักอย่างนี้หดน้ำมันแฉะมันตายเนี่ยเอาลองเอามาลงใหม่
อ๋อ
นี่
อืม
กิ่งหนึ่ง
อ๋อนี่บ่
ครับ
ไอ้นี่ทุเรียนน้ำมันบ่นี่
ครับบ้านเฮาเอิ้นบักเขียบรถบักเขียบชิรส
บักเทียบกระทุอันนี้
บักเขียบเทศ
นี่ออกดอกแล้วนี่
ครับเริ่มออกดอก
หอมครับอุ้ย หอมพอได้พอ
ครับ
นี่ทุเรียนนี่
ครับ
ปลูกสิเนาะปลูกคูนสูงเนี่ยโอ้ยสิบ่แบบสิบ่มีปัญหาเลยรอดแล้วเนาะปลูกเบาขึ้น
เขาว่าให้ปลูกจังซี่ก็เลยลองปลูกเบิ่งทดลองเบิ่งว่าคันมันรอดสิเอามาปลูกใหม่
อ๋อ นี่บ่รอดแล้วเนาะพอเนาะ
ครับ
อ๋อปลูกสิเองนี่
ครับ
นี่เบาอยู่สูงนี่เนาะ
ครับ
อ๋อพอระบบห่างเขาจะเดินถึงข้างบนเนาะ
ครับ
ระบบห่างเขาเดินอยู่ถึง
เขาบ่ค่อยชอบน้ำ
แม่นอยู่ครับผม
ครับ
เขาบ่ค่อยชอบน้ำอันนี้บักนาว
ครับ
งามเหมือนกันบักนาวนี่สุดยอดแน่อยู่
ตัวนี้มีแต่กล้วยหอมทองตัวนั้นพัน
กล้วยหอมทอง อ๋อนี่บ่พันธุ์ที่ไว้ขยายใส่ให้เบิ่งแหน่
หน่อผมเฮ็ดหน่อขาย
อันนี้ต้นหยังนี่
ตัวนี้ต้นเกาหลักครับ
โอ้งามครับเป็นหน่วยยัง
กำลังออกดอกปีหนึ่งเนี่ยมันเริ่มออกดอก
นี่บ่
ครับครับบ่ติดดอก
บ่ติดเนาะ
ครับ
อันนี้อุ้ยงามครับเนาะ อันนี้จะไว้ปลูกเองหรือจะได้นี่ไว้พ่อไว้
ขายผมขาย
ขายมีคนมาติดต่อก็ขายเนาะ
ครับ
คนมาทำซื้อขาย
ขายตลอด
ราคาก็แล้วแต่เนาะใหญ่น้อย
ครับ นี่พวกกล้วยหอมทอง
ครับ
นี่ก็พอตัดแล้ว
อ๋อนี่พ่อตัดแล้วแก่แล้วตัวนี้
ครับนี่ก็พอตัดนะ
ต้องใส่มุงให้อย่างดีตัวนี้ ขอบอย่างดีเลยผังแยงเขียว
คือสิบ่ให้แมงวันทองไปเจาะ
อ๋อ
ครับมันสิผิวเสีย
แบบนี้เขาได้ไปได้บ่เนี่ย
บ่ได้ครับมันบ่คันเฮ็ดจังซี่มันก็บ่เข้าแล้วนี่
มันก็ตื่นนอนบ่กล้า
ครับมันบ่กล้า
ออกนอกเสียเลยนี่
ครับ
โอ้สุดยอดนี่ครับอันนี้เพื่องนี่เฮ็ด
มีแต่หอมทอง
หอมทองเบิด
ฟางนี่เอามากบที่แรกมากบตอนหน้าแล้ง
มันแรงแห้ง
เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วเซากบแล้วบัดนี้
นาแรงแรงแห้งกว่านี่
ครับ
ทางนี้ โอ้ ไปเอาทางไหนเนาะ
ตัวนี้มีแต่หอมทองหมดมีน้ำหวานเหลืองๆนั่นเห็นบ่นะ
อ๋อเนี่ยบ่โอ้ยใต้ไฟ
ผมจะเอาออก
มาพอมาย่างเบิ่งมา อ๋อนี่บ่ครับนี่
ตัวนี้หอมทองหมด
หอมทองเบิด อันนี้เฮ็ดเฟืองออกบ่นี่
ออกแน่อยู่ครับ
ต้นนี้ดิ
บ่ออกบ่เห็น แต่ต้นปีออก
นี่บ่ครับใต้ไผ่มันเริ่มใต้ไผ่เอง
ครับ มันเริ่มใต้พายผุนเหลืองๆ
กล้วยน้ำว้านี่เป็นปัญหาสิแหละ
ครับ แต่ต้นนี้ผมเอามาปลูกซับไว้แล้ว หอมทองเอามาปลูกซับไว้
อ๋อ
ที่เอาเตรียม ที่เอาตัวนี้ออกนะ นี่ตัวนี้เล็บมือนาง
เอาเล็บมือนาง
นี่เล็บมือนาง
ครับ
ตัวนั้นมีแต่หอมทองลงไป
หอมทองหมดเลย
ครับ
อันนี้ก็สวนนั่นสวน ธนดุลเนาะ
ครับ ผมปลูกข้าวโพดปลูกขนุนซับไปซับหมู่นั่น
เฮ็ดก็สิออกสีเนาะ
ครับมันก็ออกไป
อันนี้ต้นหนึ่งมันบ่ใต้ไผ่กันน่ะ
ครับ
บ่น่าเลย ไม่พอ
นี่พวกหมู่นี่
มันเป็นง่ายๆเนาะเฮ็ดนี่ เฮ็ดแบบนี้บ่ได้ง่ายๆเด้อครับเนาะ
โอ้ยกว่าสิมายืนอยู่จังซี่ได้เนี่ยเมื่อยเด้
โอ้ถ้าแม่นว่าลงทุเรียนไปอันนี้โอ้คักเด้เนาะ
เฮ็ดเองขุดเองบ่ได้จ้างบ่ได้อันนี้เลยวันนี้
ขุดเอาเลยนะ
ครับ
โอ้
วันนี้ต้นนี่กำลังออกเห็นบ่ ผมทองกำลังงาม นี่ต้นมันสมบูรณ์
แตกล่ะ แม่นอยู่ครับผม
ครับมันจะได้หลายหวี
อันนั้นอิหยังนั่นทางหน้า
ต้นนั้นไอ้ ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาวอ๋อ
ครับ
อันนี้ขุดหลุมปลูกอิหยังเนี่ยนี่
ต้นนี้สิปลูกไอ้ นี่สิปลูก ดาวเรือง
อ๋อดอกดาวเรือง
ครับ พอดีผมปลูกเนาะนั่นไปแล้ววันนี้
อ๋อ
ลูกน้องลูกจ้างสองคนเขา ว่าสิปลูกนี่เขาว่า
อ๋อครับผม
ต้นนี้กิ่งพันธุ์ถวยถ้าขาย
ไอ้พันธุ์ที่ว่าไผ่หวานจีนน่ะนะ
ครับ
ไผ่หวานแต่อิหยังก็
นี่ไผ่หวานปักกิ่ง
หวานปักกิ่งนี่บ่
ครับหวานปักกิ่งแล้วก็มาจู้แล้วก็กิมซุง
มาจู้กิมซุ่ง
ครับ มีถึง 3,000นี่ตัวนี้
3,000 เลย
หวานปักกิ่งเลยนี่
อันนี้จำหน่ายราคากิ่งเท่าไหร่นี่
กิ่ง300ครับต้น
โอ้กิ่ง300แล้วบ่
ครับแต่ว่าซื้อหลายลดได้
อ๋อซื้อหลายลดได้
ครับแต่ต้นนั้นกิ่งละ50 บาทในบ่ลด
อ๋อนั่นถูกเนาะเนาะ
ครับขิงก็มีนี่
กิ่งก็มี
ถุงละ 50
กิ่งถุงละ50 บาท
ครับ
มีทุกอย่างเลยเนาะ นี่นะ
ครับ
อันนี้มันใต้ตัวนี้
ตัวนี้มันตายก็เอาออกมัน บ่ได้100%ดอกตอน
อ๋อ
มันต้องมาเสียอย่างน้อยก็5%
เสียอย่างน้อย5%
ครับก็ต้องเอาออก
โอ้ ไอ้เบอร์ ถ้าแม่นว่าติดต่อเบอร์ถ้า ผู้ใดต้องการอยากได้พันธุ์อยากมาชมสวนนี่
ครับ
ติดต่อมาเบอร์ใดพอ
081
081
600
600 40
4018
4018
ครับ
08 086
081
081
600
600
4018
4008
ครับ
4018อ๋อครับ
บ้านร่มเย็น
ครับ
มีหมายเลขโทรศัพท์พร้อม
อ๋อ086 081 600 4018
ครับ
อ๋อ ตามนั้นเนาะพอเนาะ
ครับติดต่อได้ทุกเวลา
บ้านลมเย็น
ครับ
ติดต่ออยากได้พันธุ์ก็
ครับ
มาติดต่อพอได้เลย
ได้ตลอดเวลา
ครับ พอซื้อจังได๋ล่ะ
นายไพฑูรย์ผ่องพันธ์
พอไปทุนของพันเนาะติดต่อได้เลยครับผม
ครับ ครับ แต่ข้างบนก็มีห้องหนึ่ง แต่ข้างล่างบ่มีน้ำอุ่นแต่ข้างบนมีน้ำอุ่น
สุดยอดแฮงเนาะ
ครับ
ตอนแรกว่าแต่พอสิเฮ็ดโฮมสเตย์เฮ็ดแบบนี้นำตัว
ที่แรกว่าที่เหตุเพราะที่มันปลูกไผ่หมดก็เลยบ่เอาแล้วก็มันเป็น
เออมันเขา บ่ ก็เฮ็ดในไผว่ะเฮ็ดใน
ที่สปก.นำ
อ๋อเฮ็ดยากเนาะ
ครับอย่างมันมีปัญหา
อ๋อนี่บ่ครับ
ครับไผมาเห็นก็ไผมาซื้อไผมาอย่างก็มาเฮ็ดห้องน้ำถ่ายเอา ตัวอย่างมาหรอกสิไปเฮ็ดคือกันล่ะ
แบบนี้นะ
ครับ
พอเปิดให้เบิ่งได้บ่
ได้ครับ
ใส่องค์ขาวองค์มังกรโอ้องค์ใหญ่
องธรรมดาเฮานี่แหละ สิไปลงทุนเฮ็ดหยังผมว่า
บาดาลนี่ก็เจาะสองอันเลยบ่
บ่ครับต่ออันเดียวเลย
อันเดียวนะ
ต่อท่อมานี่นี่เด้
อ๋อนี่บ่ระบบน้ำ
ครับมาขึ้นนั่น
นี่บ่ครับอ๋ออย่างดีนะ
ครับ
เฮ็ดอย่างดีเลยเนาะ สุดยอดครับ ใช้โครงสร้างเฮ็ดจังได๋ ใส่เหล็กใส่โอ้เฮ็ดอย่างดีเลยนี่แหม
เล็กครับ
ไม้อย่างดีเลย
ครับ
บ่ทั้งบ่
ก็เศษไม้ล่ะปีกไม้ที่เฮ็ดเรือน
ไม้ แบบนี้บ่ย้านผุหรอกเนาะมันบ่ถูกฝนบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
บ่เป็นหยังครับ
ไม้ไผ่ทน
ทนอยู่
อ๋อ เอ๊ะผมขอภาพนิ่งมายืนจังไหนภาพนิ่งหน้าห้องน้ำมันงามคักเลย ครับผมเนาะ
มีขนุนมีมะละกออิหยังปลูก
ปลูกทุกอย่าง
ครับ
อันนี้ต้นอิหยังนี่หมวกป่าบ่
ครับโมกป่า
อ๋อมันตายเด้เนาะตัดออก
มันหัก
อ๋อ บ่
เอาน้ำ
แม่
กินน้ำก่อนครับ ขามป้อมยักษ์
ครับผมยักษ์
ครับซื้อมาจากเมืองกาญหน่วยมันใหญ่แต่ต้นนี้ขามป้อมธรรมดานี่
ครับผมธรรมดา
ครับธรรมชาติมันเกิดมาเอง ตั้งแต่เฮ็ดสวนที่แรก
เป็นหน่วยเลยนะ
เป็นหน่วยครับ
ครับผมธรรมดากับยักษ์ที่ต่างกันบ่ตัวนี้
ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าลูกมันออกมันสิใหญ่ปานใด
เดี๋ยวมันก็ใหญ่แล้วเนาะนี่ใหญ่แล้ว อันนี้ได้พอต้นหยังนี่ผู้มีใหญ่น่ะ
ต้นบักเหลื่อมครับ
หัวบักเหลือม
ต้นนั้น ข้างล่างนี่ต้น บ้านเฮาว่าต้นบักหมุนแต่เขาภาษากลางเขาเอิ้นต้นมั่งมี
ที่ติดกันนี่นะ
นี่ครับติดกัน
ไปได้มาแต่ไสเพราะมันเกิดเองบ่
มันเกิดเองครับ มีสองสามต้นต้นอยู่พุ่น
อ๋อ โอ้ยแต่แม่นมาตอนเช้าก็ได้พอเก็บเห็ดติเนาะ
ครับ
แม่นบ่ครับ
มายามใดก็พ้อผมนอนอยู่นี่
อ๋อนี่ดิไอ้ท่อเพิ่นวางไปนี่เดี๋ยวนี้ ท่อไอ้ท่อระบบน้ำยามหน้าแล้งก็ให้ใส่เนาะแม่นบ่
ท่อน้ำหยด ครับ แต่ว่าผมบ่ใส่
อ๋อ
บ่ครับบ่ค่อยได้ใส่ผมหดเอาเองดีกว่า
หดเอาจั่งใดหด
หดมีพอมันมีกอกนี่
อ๋อ
หลายอย่าง
สายยางฉีดเอานะ
ครับ แล้วก็ใส่ไอ้แหวะนี่มันจะเพิ่ม
แบบสั้นบ่
พลังในการน้ำที่พุ่ง
อ๋อ ท่อนี่มาเฮ็ดระบบแยกออกมานี่เนาะนี่เห็นบ่นี่
ครับ
เฮ็ดแบบนี้เนาะเขาเฮ็ดเดี๋ยวเห็นในสวนทุเรียนเขาเฮ็ดจังซี่เนาะ
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
อันนี้ท่อ2นิ้วแม่นบ่นี่
ครับ
เขาเฮ็ดแบบนี้เขาจะแยกออกมาสินิดหน่อยนะ
ครับ
แยกแล้วมาอ๋อระบบทุเรียนก็จังซี่เองไง
เฮ็ดน้ำหยด ครับเฮ็ดคือกันนั่นแหละแต่ทุเรียนบ่ชอบน้ำหรอก
แม่นบ่ชอบแช่บ่ได้เน่า
ครับ
ตายเลยเหรอ นี่เนาะ นอไผ่นอหยังนี่บ่
ตัวนี้หมาจู้เหรอนี่
ครับ รู้สึกว่าทางพุ่นพอบ่ทันได้พาไปออกดูเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพอพาออกไปนะออกกำลังกายจักหน่อยนะพอเนาะ
ครับ
มาพอมาผมก็สิออกไปเอารถพอดีนะ
ครับ
เบิ่งเด้อล่ะพอโอ้ย ส่งไอ้ตลาดนั่นเด้บ่ได้ไปขายบ่
ถ้าจะอยู่บ้านก็บ่ต้อง
โอ้ย ร้านรัตนะแม่
ครับบ่ต้องเอาไป
อ๋อรัตนะบ่ได้ไป
ครับ มีแต่คนมาซื้ออยู่นี่
อ๋อมีคนมาติดต่ออยู่นี่เลย
ครับแต่ว่ากล้วยหอมทองนั่นลูกตัดไปขาย
อ๋อครับ
นี่ก็พ่อตัดแล้ว
แม่นอยู่
ตัดเทื่อละ2เครือ3เครือไป
อ๋อ
ขายตลาดรัตนะ
แต่ว่าไผ่นี่งามอีหลีเนาะครับเนาะยกมือให้เลยพอยกนิ้วให้เลย
ครับ ครับ
งามอีหลีเลยอู้ ไผ่งามอีหลีนี่แม่นอนนี่พอนี่
แต่ก่อนปลูกกล้วยหมดนี่เห็นบ่นี่ เอาออกไปหมดแล้วนี่ พอหากไผ่มันสานกันหมด
กล้วยหอม อ๋อก็เลยเอาออกไป
กล้วยมันเลยนี่หมด
ไผ่ทั้งปี6 คูณ 6บ่
ครับ6 คูณ 6
นี่พอต้นนี้งามเนาะไผ่
ครับ
โนแม่อุ้ยโนแม่ พอแม่อุ้ยเนาะ พอไปอันนี้นั่งใกล้ๆนอนนี่พอขอภาพนิ่งนะพอเด้อ เดี๋ยวพอ ขอภาพนิ่งนะพอจังนอนหน่อยว่า ครับนอนใหญ่ครับพออู้ พอจะนอนพอเด้อ สุดยอดเนี่ยครับ เดี๋ยวมาเห็นแล้วโอ้ สวนพอนี่ในฝันดีๆนะพอเนาะมาเบิ่งแล้วไหม
แต่ก่อน
สวนพอสุดยอดนี่
ผมว่าสิบ่ ซื้อบ้านว่าสวนสวรรค์พัดย้ายแล้วว่าโอ้ มันโพดเราอะเอาบ้านโนนมินกับพ่อได้เอา
อ๋อ ผ่านตรงเย็นกับพ่อนะอ๋อตอนแรกพ่อว่าจะซื้อสวนสวรรค์บ่
ครับ ครับ เขาเอิ้นแต่สวนสวรรค์นะหมู่เขา
อ๋อ
มัน
เฮ็ดละโง่นี่ออกนะบ่นี่
เฮ็ดละโงกบ่ออกแถวนี้มันออกแต่เห็ดปวก
อ๋อเฮ็ดปวกเฮ็ดไอ้ยังยาวธรรมดานะ
ครับเห็ดโคนน่ะนะ
ลมลื่นแห้งไหม
นี่วังเสาร์นี่ก็เก็บวันนี้
ใส่
นี่ในเลาะหัว
มันออกบ่ตอนนี้
บ่ครับบ่ออก หมดเกลี้ยง พอเขาเก็บแต่เมื่อวานแล้ววังเสาร์มาเก็บเพิ่มอีก
เบิ่งจะได้เนาะโอ้พอเอ้ย สุดยอดแห้งพอเนาะ
ครับ
นี่เด้พอเฮ็ดออกแล้วตัวนี้
เฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดกินครับ
นี่ดิ เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดเบื่อ เฮ็ดอีหยังบ่
โอ้ยแต่เป็นเฮ็ดโปนี่คักเด้อเนาะพอนี่โอ้ยจังเลย
โอ้ยครับ เมื่อวานนี่เต็มเลยขาวอาลากเลย
แม่นบ่
ครับ
อันนี้มันบ่ออกให้แล้วบ่
บ่ครับมันวังเสาร์มาเก็บซ้ำอีกเทื่อหนึ่ง หมด บ่ออก
เฮ็ดปวก
เห็ดปวก
ปวกใหญ่ปวกน้อย
ครับปวกใหญ่ มีแต่ดอกซ้ำ
ปวกดอกสัมภามือนะ
ครับ เห็ดปวกน้อยเจ้าน้อยก็ออกอีกแล้ว
โอ้ยที่แล้วเนาะพอนี่เก็บไปขายเนาะ
นี่ เวลาเปิดน้ำนี่ขึ้นตา
อ๋อ อันนี้เปิดนี่ก็ไหลบ่นี่
ครับ
ลองเบิ่งเด้อ
เปิดเดี๋ยวนี้ก็ไหล แต่มันสิไหลบ่แห้งซ้ำเปิดอันนั้นนำ
ต่อกอกมาไว้เป็นช่วงๆเนาะ
ครับ
ต่อแถวนี้เลย
ครับ
ต่อสายยางแบบนี้
ครับ
โหดแบบนี้ก็ดีเนาะได้ออกกำลังกายเนาะ
ครับ คือผมบ่อยากใช้น้ำหยด ใช้น้ำหยดมันช้าบ่ทันใจผม
อ๋อ อ๋อครับเป็นจั่งซั้น
ผมก็เลยเฮ็ดตัวนี้เลย นี่หญ้าก็สิตัดไปให้งัวผมมีงัวอยู่ 3-4 ตัวอยู่
มีงัว3-4 ตัวงัวพันธุ์หยังพอ
ครับงัวใหญ่
บรามันบ่
งัวใหญ่รุ่น
พันธุ์ใหญ่เลยบ่
ครับรุ่นแสนนะ
อู้ อยู่ไสล่ะงัวแหม
อยู่พู้นอยู่บ้านหนองตาก
มันบ่ได้เอาไว้นี่นะ
บ่ให้ลูกน้องเลี้ยงมันเอาเข้ามาบ่ได้มันบ่มีหม้องเฮ็ดคอก
บ่มีหม้องไว้นะ
ครับเพราะมันเต็มที่แล้วของมัน
มันไผ่เต็มเบิดแล้ว
ครับ
โอ้ตัวละเป็นแสนเลยติ
ครับ
โอ้ ถ้าแม่นว่ามีคนอยากได้งัวราคาแสนนี่ก็ติดต่อ
ก็ได้
ขายให้กันเนาะพ่อ
ครับ ขายยกเลยโลดก็ได้
อ๋อโอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะบ่งัวบ่ได้อยู่นี่เนาะ ได้เห็นนำนำเนาะ
หัวแดงสีแดง
อ๋อ งัวแดงบ่
ครับ สีแดงจัด
อ๋อสีแดงจัด
ครับ
อันนี้ก็อันนี้เนาะพ่อเนาะทุเรียนคุณหมอเนาะ
ครับ
โอ้ยพ่อครับสวนพ่อนี่ก็อยู่บ้านไอ้นี่เนาะพ่อเนาะ
อยู่บ้านธาตุว่า
บ้านธาตุใกล้ๆนี่เอง
บ้านธาตุบ้านดูนี่แหละ
ธาตุมันดูใกล้ๆกันนี่เอง
ครับ
ติดกันเลยแหละ
ครับ เพื่อโทรได้ตลอดเวลา
โอ้ โทรมาติดต่อได้เลยเนาะพ่อเนาะต้องการพันธุ์ต้องการอันนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
โอ้พ่อเอ้ย
พัน
ผม
กิ่งมีขายหนอกล้วยมีขายตลอด
มีขายตลอด
กล้วยมีแต่กล้วยหอมทอง
พ่อก็ พวกนอพวกไอ้พ่อก็ติงแต่งเองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ติงไผ่ติงหยังอะนะ โอ้นี่พ่อ พุ่น นี่นี่พ่อที่ว่าสิถามพ่อต้นหยังต้นใหญ่ๆนี่นี่
ต้นเหลื่อมครับ
ต้นเหลื่อมใหญ่กันนะ
ครับ ต้นนี้ต้นเหลื่อมแล้วก็ต้น มังมี นี่
อ๋อปลูกใส่กันเลยมันอยู่นำกัน
ครับ ที่แรกผมจะเอาลงพอดีลูกชายหลาว่าอย่าเอาลงต่อพอ ให้มันเป็นต้นไม้เก่าๆไว้เหลือไว้ในฐานะ
อ๋อครับ ไปพอครับผมบ่าวอีสานก็แนะนำไอ้บ่าวอีสานเกษตรผสมผสานเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ท่องเกษตรก็ขอบคุณพ่อครับที่ พาย่างชมสวนเกษตรพ่อครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับผมที่พ่อย่างส้มครับ